สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องการยกระดับจิตวิญญาณครับเราปฏิบัติธรรม เพื่อให้จิตวิญญาณของเรามันสูงขึ้น โดยปกติจิตวิญญาณของเรามันดีอยู่แล้วเราเป็นปุถุชนที่ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมเข้าไปด้วยจิตของเรามันจะมีความละเอียดมากขึ้นศีลสมาธิปัญญามาตรวัดในการที่จะดูกำลังใจของเรานะครับก็ตามที่พระพุทธเจ้าทรง วางเอาไว้ ในตำราก็มีนะครับในการที่จะดูอารมณ์ใจว่าอารมณ์ใจเราเข้าถึงอริยเจ้าขั้นใดระดับใดคือเราไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องอยู่ขั้นนั้นขั้นนี้แต่การปฏิบัติดูตามมาตรวัดนี่เราจะปฏิบัติได้ไม่ผิดครับมันจะไปตามร่องตามรอยสำคัญที่ว่านำอารมณ์ใจเราให้เข้าถึง อารมณ์ใจเราจะเข้าถึงธรรมะระดับไหนเราก็ต้องใช้กำลังของสมาธิจิตมันจะละเอียด นะครับเมื่อจิตละเอียดใช้ปัญญาในการเข้ามาห้ามหันกิเลสก็คือศีลสมาธิปัญญาครับในเบื้องต้นเราทำเพียงเท่านี้ก่อนการปฏิบัติต้องปฏิบัติอยู่เรื่อยๆเป็นประจำนะครับให้จิตมันชินพอจิตมันชินแล้วอะไรต่างๆมันก็จะง่ายครับมันจะลงตัว ครับคลิปที่แล้วผมพูดเรื่องของการช่วยเหลือดวงจิตวิญญาณที่เขา ต้องการความช่วยเหลือโดยการที่เขาพยายามมาสื่อสารส่งสัญญาณ ต่างๆบอกเราอย่างเช่น เสียงกลิ่นหรือภาพวับแวมแบมหรือสิ่งที่เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าเขาพยายามที่จะสื่อสารบอกอะไรเราสักอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบว่าเขาต้องการอะไรกันแน่เพราะเรายังไม่มีความรู้คุณสมบัติพิเศษที่จะไปสื่อสารกับเขาได้ ครับการจะสื่อสารกับเขาได้เราก็มาฝึกคุณสมบัติพิเศษตามที่พระพุทธเจ้าวางเอาไว้อย่างน้อยที่สุดนะครับให้ได้สองในวิชาสาม นะครับหรือท่านใดชอบมโนมยิทธิก็ฝึกมโนมยิทธิ ครับ เราก็จะสามารถทราบได้แต่เมื่อเราเจอแบบนี้แต่เรายังไม่มีคุณสมบัติพิเศษ เราก็ ตั้งใจแผ่เมตตาให้เขาก่อน นะครับแผ่เมตตาสวดมนต์ทำสมาธิเสร็จแล้วเราก็อุทิศเลยครับทีนี้อุทิศเลยแต่สิ่งสำคัญเลยนะครับสิ่งสำคัญเลยถ้าหากเราไปที่ไหนหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราได้ยินเสียง เราเห็น เราได้กลิ่น เราจะไปรอตั้งท่าสวดมนต์ไม่ได้นะครับเราจะไปรอตั้งท่าที่จะไปทำบุญก่อนแล้วให้ไม่ได้ให้เราตั้งจิตอุทิศบุญกุศลพูดด้วยภาษาไทยเดี๋ยวนั้นเลยให้เขาได้อนุโมทนาอันนี้ทันการครับเขาได้รับก่อนแล้วหลังจากนั้นแล้วเราจะทำ เติมที่หลังแล้วไปส่งอุทิศให้เขาที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรแต่ในเหตุเฉพาะหน้าเนี่ยต้องรีบอุทิศให้เขาก่อนเลยเพราะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาขออนุญาตมาได้นานแค่ไหน อาจจะขอได้ ครึ่งนาทีหรือสิบห้าวินาทีอย่างเนี้ยถ้าเรามัวแต่ตั้งท่าเดี๋ยวทำสมาธิก่อนเดี๋ยวสวดมนต์ก่อนอันนี้ไม่ทัน ไอ้เรื่องสวดมนต์ทำสมาธินี่ต้องไว้ตอนที่เรามีเวลาหลังจากนั้นเราก็อุทิศ แต่ในกรณีที่เฉพาะหน้าเดี๋ยวนั้นเราก็ต้องทำเดี๋ยวนั้นเหมือนกัน ครับอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือจิตวิญญาณตามที่เราทำได้นะครับไม่ต้องไปรอเวลาไม่ต้องไปตั้งท่าว่าจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรต่ออะไรมันไม่ทันการ ในกรณีที่เราโดนคุณของที่เขาทำมาตามลมตามแรงหรือตั้งใจ อะไรพวกนี้ เราก็ต้องอาศัย วิธีการแก้เหมือนกันนะครับการสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะแก้ได้นะครับเพราะ หลายท่านที่ผมช่วยเหลือไปเนี่ยเขาก็ปฏิบัติธรรมอยู่ก็ยังแก้ไม่ได้นะครับเพียงแต่ถ้าหากว่าตามลมตามแรงเนี่ยมันกันได้แต่ถ้าเขาตั้งใจทำมาเนี่ยมันกันไม่ได้นะครับมันก็ต้องใช้วิชาที่จะเข้ามากันมาถอนกันเหมือนกัน วันนี้ผมก็ได้รอบที่ไปทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ให้พี่น้องของเรานะครับ ซ้ำบ่อยๆในเมื่อทางนู้นขยันทำเราก็ขยันทำ นะฮะ เขาขยันเราก็ขยันถ้าเขาขี้เกียจเราถอนทีเดียวก็หาย ครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านเวลาอยู่บ้านอยู่ช่องเนี่ยนะครับหลังจากสวดมนต์ภาวนาแล้วท่านทำน้ำมนต์ใช้เองได้นะครับน้ำมนต์ หนึ่งขันตั้งข้างหน้าเราเราก็สวดมนต์ปกตินั่งสมาธิปกติใจเราก็พุ่งลงไปที่ขันน้ำมนต์นั้น น้ำนะครับเคล็ดลับน้ำที่อยู่ในขันเนี่ยเรามองให้ใสเป็นประกายพรึกแล้วภาวนาคาถา เอาวันนี้ผมให้คาถาบทหนึ่งก็แล้วกันเป็นคาถานะปัดตลอดครับใช้ได้ทั้งทางเมตตาค้าขายถอนคุณถอนของแคล้วคลาดจากอันตราย เราขึ้นต้นด้วยนะโมสามจบเป็นการนมัสการบูชาคุณพระพุทธเจ้า เสร็จแล้วว่า อิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสูญญังนิพพานังว่าไปเรื่อยๆนะครับจนใจสบาย นะครับแล้วเป่าลงไปที่ขันน้ำมนต์ก็ได้ นะครับแล้วก็มาดื่มสามอึก ตามเทคนิคก็ให้ท่านครูบาอาจารย์ให้ดื่มสามอึกครับเสร็จแล้วก็มา อาบราดตัว หรือเราเอาน้ำมนต์ในขันนั้นไปเติมในถังใหญ่ก็จะเท่ากับน้ำมนต์ในถังใหญ่ นะครับเอาน้ำมนต์เติมน้ำธรรมดาก็จะเป็นน้ำมนต์ห้ามเอาน้ำธรรมดามาเติมลงน้ำมนต์นะครับนี่คือมันเป็นเคล็ดของคุณครูบาอาจารย์ที่บอกไว้ นะครับเสร็จแล้วมันก็สามารถที่จะขจัดปัดเป่าล้างสิ่งไม่ดีออกจากกายของเราได้นะครับหรือภูตผีปีศาจ ที่เขาก็ทำมาก็ดีไม่กระทำมาก็ดีที่มันแฝงอยู่ในตัวเราเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันแฝงอยู่ หรืออยู่มานานแค่ไหนแล้วด้วยซ้ำ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆอาบบ่อยๆนะครับมันจะทำให้กายเราสะอาด มันจะผุดผ่อง สภาวะจิตเราก็จะมีความรู้สึกว่า ปลอดโปร่งขึ้น นะครับทำอะไรก็รู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวสังเกตได้ครับ รูปร่างหน้าตาสีหน้าก็จะผ่องใสไม่หมองคล้ำ นะฮะนี่ในกรณีสำหรับผู้ที่ โดนวิญญาณแฝงหรือโดนคุณโดนของนะครับ เรื่องคุณของนี่ก็มีมากมายหลากหลายสายสาขาแขนงเหลือเกิน นะครับแต่เราก็ใช้กุญแจดอกเดียวนี่แหละไขมันเข้าไปนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปเก่าๆก็ลองไปไล่ๆฟังดูได้ครับ ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเราคุยกันเพียงเท่านี้ ครับแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปตอนท้าย ไปทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ให้กับพี่น้องของเราครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอยากฟังอยากชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์น่ารักน่ารักครับเราเป็นเพื่อนกันที่ช่องนี้ สวัสดีครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการพระพุทธชินสีพระพุทธชินราชพระธาตุจุฬามณีพระศรีสรรเพชรพระธรรมเจ้านั้นแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์พระจบข้าพเจ้าขออาราธนาเข้ามาอยู่ในดวงจิตหน้าไทยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกระทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิเดชเดชะคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณอุปัชฌาย์คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโตพุทธสโรหลวงพ่อเล็กอินทสระหลวงพ่อกลัวจุตินทโรหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อบางบางโคจง มาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้เถิดสักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเถจกาเม ตรุณวกหาเนเคหวตุมหิเคเตภูมาจยันตุเทวะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทเวสุวรรณโนมรณังสุขังรังสุขโตนะโมพุทธายะเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะ อิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควานัตตาสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสูญญังนิพพานัง อิติปิโสภควาทุกขังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนิจจังสูญญังนิพพานังอิติปิโสภควาอนัตตาสูญญังนิพพานังทายะนโมธัมมายะนโมสังฆายะมะอะอุภมหาเถระตัมแยสิทธิกูจะแก้ต้นอโหแก้ภาพยนตร์จิเจรุนิแก้ผูกพยนต์เป็นรูปคนและรูปโคกระทิงมหิงสาสะทริวิปัสสอุแก้รูปพยัคฆ์สิงเสืองูจระเข้อันทำเล่และกลจากภาคษาแก้รูปฐานตังยะมะนะสะนยนาวุธังอาลวกะสาธุราวุธังจัตตาโรเกอาวุธานังสัพเพยักขาปรายันติมือถือกระบองเหล็กแก้ปูนเพชรและหินแรงสสินิระแก้ตารางเหล็กทองแดงแก้งาแทงแก้กงจักรทุสะมณิแก้ผ้าและพยักผ้าและพยนต์ท่วนทั้งสิบสองคนทุกภาษาโมนอท่อผัดอโอมแก้รูปแรงกาละเคียวสุนัขเสงแซ่สังวิถาปุกะยะปะแก้อาถรรพ์ขนันผีพูดผีพายตายหงและตายหาแก้เขาฝังรูปป่าช้าพินหน้าพินหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมากะคาจะปะแก้ผีสารอันรับเขาทำให้หลงรักให้ชังให้ข้างให้กลัวมัวเมาพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังลำจวนป่วนจิตกวนกายเป็นบ้าแก้คุณดอกจำปาแก้ม้าทลายเหินพรมมานาอุแก้คุณไม้ไร่เอาลงดินเอาปลายลงและต้นขึ้นเป็นสนิทเวทกูจะอ่านพระเวททวนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ครับครบกูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำกลยนต์ฝูงผีไม่ทานทนเทพยดาอันรับสินหล่นก็กลับถอนเผาหนามอันเขาทำให้เลิกศูนย์หุลูหุลูหุลูสวาหายทัตเสมายังสมุนิตโพเอวังเอหิณเคลื่อนโมถอนพุทธคอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหายสมุนยะคะปะขาวุตุนังวุตุนาโลมังมาเมนะพุทธสันติขจะมุมหิโอกาเสติถาหิ พุทธังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลทะสังฆังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุพุทธังปัจจโมระเพปุตังธนกามโมระเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปริยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรังสุขตังพุทธปีติอิติปิโสวิเศเสอิปิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิปิโสตังพุทธปีสองคนทุกภาษามูนอท่อพัดอาโอมแก้รูปแรงกาเลโตสนักเสงแซ่สังวิชาปุกจะปะแก้เขาฝังรูปป่าช้าผินหน้าผินหลังให้บ้าให้ใบให้ใจร้อนรนมัวเมากะคาจะปะแก้ผีสะอันลังมาตั้งหลายทายะโสโสทายะ กูจะถอนสิ้นทุกสิ่งอันตั้งแต่อาอาไปจนจบอังกูจะอ่านพระเวทท่วนทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ครับกูจะถอนสารพัดที่ครูหมอเรียนทำกลยศ ผีไม่ทานทนเทพดาอันรับสินหล่นก็กลับถอนเผาหนามอันทำให้เลิกศูนย์หุลูหุลูหุลูสวาหาย สมุนยะสมุติสมุโตสีมาตังปเสมายังสโมหนิตโพเอวังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุพุทธัมปัจจคามิเอหิอิมังทาเล ตุธัมมังปัจจคามิอิมังทาเลตะสังฆังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุพุทธังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลหิธัมมังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตะสังฆังปัจจคามิเอหิอิมังทาเลตุ